ไอเรามันก็ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ซะด้วย คราวนี้มันก็ก็เลยพอมีเวลา ไอ้ฝั่งตรงข้ามก็อาจจะว้าวุ่นหน่อยนะ
พิธาอินเทรนด์ พูดวลีเก้าไอเรามันหยุดปฏิบัติหน้าที่ซะด้วย ฝ่ายตรงข้ามก็ว้าวุ่นเลยทีนี้ว้าวุ่นกันทั้งประเทศไปแล้ว สำหรับวลีเด็ดเท่ๆอย่างเราก็เท่ซะด้วย ทีนี้ก็ลำบาก ก็ว้าวุ่นเลยที่เป็นประโยคคำพูดจากพระเอกนักร้องดังเก้าจิรายุละอองมณี ขณะที่ให้สัมภาษณ์กับทางในเอนเตอร์เทนพูดถึงแฟนสาววีวิโอเลตกลายเป็นว่าชาวเน็ตเอาไปแชร์ ดัดแปลงเป็นอีกหลายๆประโยคทั่วบ้าน ทั่วเมืองขนาดคนดังๆ ยังขอเล่นตามด้วยล่าสุด เจ็ด กันยายน ทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้ลงพื้นที่หาเสียงเลือกตั้งซ่อมเขต สาม จังหวัดระยอง ในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนที่จะเข้าคูหาเลือกตั้ง ในวันอาทิตย์ที่ สิบ กันยายนนี้ โดยโพสต์เป็นคลิปขณะที่กำลังหาเสียงเป็นประโยควลีเด็ดของพระเอกนักร้องดังเก้าจิรายุละอองมณีว่าไอเรามันหยุดปฏิบัติหน้าที่ซะด้วย คราวนี้มันก็เลยพอมีเวลาฝ่ายตรงข้ามก็อาจจะว้าวุ่นหน่อยนะ พวกผมอะไม่ว้าวุ่นแน่นอน พร้อมกับระบุแคปชั่นเพิ่มเติมอีกว่า ไอเรามันก็ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ซะด้วย ฝ่ายตรงข้ามก็ว้าวุ่นเลยที่นี้ ระยองกลายเป็นบ้านหลังที่สองของผมไปแล้วผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าคนระยองซื้อไม่ได้ ใครจะเอากล้วยมาห้าสิบหวีหกสิบหวีคิดให้ดีและผมคิดว่าไม่มี ระวังยิงพลาดเป้าเพราะประชาชนล้อมไว้หมดแล้ว
ไอเรามันก็ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ซะด้วย คราวนี้มันก็ก็เลยพอมีเวลา ไอ้ฝั่งตรงข้ามก็อาจจะว้าวุ่นหน่อยนะ พวกผมมาไม่ว้าวุ่นแน่นอนเพราะการเลือกตั้งที่จะถึงนี้พรรคก้าวไกลจะชนะอย่างแน่นอนครับพี่น้อง